ได้มาในลุคแม่ค้านะคะ วันนี้เราไม่ได้มาเป็นสาวชาวสวนค่ะเดี๋ยวสาวชาวสวนเดี๋ยวสาวชาวสวนเขาเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
เจ็บไหมลูก เจ็บไหมคะเจ็บแล้วค่ะตัดขาทิ้งค่ะลูก
ดุย มาค่ะ
เรามาคุยกันก่อนสิครับ
มาค่ะเดี๋ยวเราไปเมาท์มอยกันนะคะวันนี้เราอยู่กับคุณ
สวยกว่าแม่มึงอีก
ว้า <laughs> แรงมากเจ๊ฟ้ามืดใช่ค่ะฝนกำลังจะตกค่ะ เพราะว่าฝนเห็นพี่แพรรี่ไม่ได้
หันมาดูป้าก่อน
หันมาดูลุงก่อนลูก หันมาหาลุงก่อนลูก
หันมาชื่นชมความงามของป้าเดี๋ยวนี้
หันมาหาลุงก่อนลูก
เธอต้องหันมาชื่นชมความงามของฉัน
โอ้ยต้องมีไฟด้วย
อ้าวเขาต้องมีสปอตไลท์สิ
โอ้
เอ
ย
อเขาต้องมี
มีสปอตไลท์ฉันมีเป็นคนมีแสงเป็นของตัวเอง
อ๋อ โอเค
วิแต่สวยในกล้องสวยตัวจริงไม่ค่อยเท่าไหร่ เอาจริงๆในกล้องสวยมาก
เฮ้ย
บอกว่าไง
ไอ้ปัง
ไม่เอา
หนูเห่าทำไมล่ะลูกเดี๋ยวก็โดนไปอยู่วัดหรอก
แย่หมด สวยจนหมาจำไม่
สวยจนหมาเห่าเดี๋ยวก็โดนไปอยู่วัดหรอก
สวยจนหมาจำไม่ได้อ่ะฉันงงอยู่นะ
<laughs> อาจารย์เบย์ยังไม่มาใกล้มาแล้วค่ะ
ถ้าเอาเก้าอี้มาตั้งตรงนี้
ไลฟ์ช่องไหน
เอาอะไรเก้าอี้ตรงนู้นมาตั้งตรงนี้
ไลฟ์ช่องไหนเดี๋ยวยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
แล้วแม่แปลทุเรียนมาอีกอ่ะไม่มีแล้วเหรอ
พี่ก๊อฟขาไปโดนอะไรมา
เป็นฝี
อุ้ยเป็นลูกหนูเลย
ไม่พอหรอ
ไหนเป็นตรงไหนอ่ะ
แต่หนูหายแล้วตรงนี้ เดี๋ยวมันก็โผล่มาใหม่
จริงเดี๋ยวมันก็มาอีกแต่ว่าอย่าเพิ่งมาเลย ไปขายทุเรียนทำไมต้องสวยอ๋อไม่ค่ะอันนี้เป็นเจ้าของทุเรียนค่ะไม่ต้องขายค่ะเลยสวยได้
ไม่มี หยิบ
เวลา สวย สวยมากค่ะขอบคุณค่ะก็งันๆนะคะจริงๆมันสวยแค่ในกล้องค่ะตัวจริงก็เฉยๆตัวจริงก็งันๆแต่ในกล้องสวยจริงค่ะเพราะว่าปากแดง วันนี้เราจะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ <laughs> ที่มาเยือนเมืองทิพย์ ที่มาเยือนเมืองทิพย์ค่ะ เราจะย้อนแขกบ้านแขกเมืองนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่มาเยือนเมืองทิพย์ของเราค่ะ
ใช่ค่ะถือให้พี่หน่อยได้ไหมแป๊บนึง เมื่อยแล้วแป๊บเดียวนะเดี๋ยวขอวางตรงนี้ดีๆก่อน
เก็บคงเก็บอะไรกันแล้วโอเคดี ดูสะอาดสะอ้าน ได้เรียบร้อย
อันนี้คือสะอาดแล้วใช่ไหม
พร้อม <laughs> อ้าว พร้อมรับแขกบ้านแขก
<laughs> อันนี้คือขอบคุณค่ะอันนี้คือสะอาดแล้วใช่ไหมคะ นี่
พี่ก็ไปไหนมาคะเงียบหายไปนานเลยนะ
อยู่กับผู้ชายค่ะ
เหรอ ฝนพาพัดเป่าพัดลมมาให้พี่
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ได้มาค่ะคนดู 3,000 ใช่
เอาเบาๆนะเอาเกียร์เบาเลยอ่ะเบียร์
สวัสดีคนดู 3,000 คนดู
เหรอ
3,000 เดี๋ยวไปช่องไหนเขาถามช่องไหนอาจารย์
เดี๋ยวใน ช่องแพรรี่
ช่องแพรรี่ชื่อช่องแพรรี่ค่ะเดี๋ยวเตรียมเลยค่ะเตรียมช่องแพรรี่ นะคะ เดี๋ยวย้ายไปที่ช่องพี่แพรรี่ได้เลยนะคะสวัสดี 4,000 โอ้ 4,000
ซอสอยากเป็นแบบป้าไหม อ้าวก็มึงมีแฟนเป็นผู้ชายอ่ะ
ใช่ค่ะแต่งตัว
เขามีแฟนเป็นผู้หญิงค่ะ
โกหก
แฟนหล่อนเป็นผู้ชายนะ
จริงๆ
สรุปแฟนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เมย์ ใช่ค่ะสาวเดี๋ยวไปช่องพี่แพรรี่นะคะช่องที่ขายของปิวค่ะ
ใช่ช่องคลอดนะคะ
เพราะว่า เพราะว่า I love TikTok I love TikTok I love TikTok ค่ะ
เจอกันที่ช่องคลอดค่ะ
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
<laughs>
I love TikTok I love TikTok I love TikTok ห้ามปิวนะคะดิฉันไม่อยากให้ปิวแล้วค่ะห้ามบินนะคะดิฉันไม่ชอบการบินค่ะ I love TikTok I love TikTok ค่ะนะคะตามนี้
อาจารย์เบียร์เขาว่าเขาจะมาถึงเท่าไหร่นะ
อีก20 นาทีถึงแล้วค่ะ รอก่อนนะคะไม่ขันหมากแน่วันนี้ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่มาเพราะว่าถ้ามาก็คงสู้พี่แพรรี่ไม่ได้หรอกค่ะ
จะมาได้ไงความสวยไม่ถึง
จริงค่ะเพราะว่าที่นี่มันเป็นเมืองทิพย์เมืองทิพย์จะต้อนรับแต่คนสวยเท่านั้นค่ะ
ถ้าแบบว่าถ้าพูดถึงเรื่องความสวยแล้วสามารถมาถึงเนี้ยได้นะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์คงอยู่ได้แค่มอเตอร์เวย์
เท่านั้น
เท่านั้นเพราะมาไม่ถึงเพราะความสวยไม่ถึง
แล้วน้ำจะท่วมตรงนั้นเลยค่ะก็จะมาไม่ได้ใช่ค่ะตรงนี้มีแต่คนสวยนะคะคนไม่สวยออกไปค่ะ
ไม่สวยก็ต้อง ออก
I love TikTok I love TikTok I love TikTok ค่ะ คนไม่สวยออกไปค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเรารออาจารย์เบียร์แป๊บนึงนะคะเพราะอาจารย์เบียร์แกก็ไลฟ์สดมาจากที่นู่นเหมือนกัน
หรอ
ใช่ค่ะ
ตาเดี๋ยวมึงเตรียมไม้เตรียมอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะให้มึงถ่ายวิดีโอเอาแล้วเดี๋ยวจะค่อยเอาไปโพสต์ลง
มาค่ะมาค่ะน่ารักขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราไปช่องชื่อช่องแพรรี่นะคะเดี๋ยวเราย้ายไปช่องนูนกัน
นะแล้วก็เตรียมไม้เตรียมอะไรไว้ด้วย
บินง่ายใช่ค่ะช่องคนสวยมักบินง่ายค่ะแต่ช่องคนไม่สวยก็จะบินแบบยากหน่อยนะคะสังเกตง่ายๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไลฟ์ในบ้าน
หัวจงหัวใจมาค่ะ นางเอกเพลง
โอ๊ยฝนมาอีกแล้ว
ฝน
เหรอ
ไม่ยังไม่มายังไม่มี
เราตั้งไว้สีแดงไปไหนอะ
ไม่หนุนมันมา
นี่ป้าอันนี้ป้าอยู่ข้างหลังพี่ก๊อฟไหม นี่ไงพี่ตาใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
นะคะอาจารย์เบียร์ไม่ได้ไลฟ์ค่ะอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวกำลังมาน้องฟอยไปอาบน้ำค่ะเพราะเหม็นเปรี้ยวมากค่ะ
ไม่ได้หมิ่นก็
อ๋อไม่เหม็นหรอโอเคโอเคแฟนเขาบอกไม่เหม็นค่ะดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นแฟนกันดิฉันไม่รู้
อ่านปานป้าสวยไหม
<laughs> ก็ชุดเขานั่นแหละค่ะแต่มันนานแล้ว
อ่านปานอะไร
<laughs> ผมแอบเอาชุดใครมาใส่
ไหน
ก็นี่ไงก็ชุดเขานั่นแหละค่ะแต่มันนานแล้วมันก็เลยตึงๆหน่อย
ก่อน
<laughs> เมื่อก่อนใส่ 2X ค่ะเดี๋ยวนี้ 4X ยังยัดไม่เข้าเลยค่ะ
ตั้งแต่ไม่ค่อยได้กินอะไรแล้วนะแล้วก็ไหนยกทุเรียนทุกวันแล้วก็คิดดูอะแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
<laughs>
อ้วนมากตอนนี้อ้วน
ไม่เขาเรียกว่าสมบูรณ์ค่ะ
ช่วงนี้สมบูรณ์พูนผลนะคะ
จริงค่ะตัวนี้สมบูรณ์
อวบอึม
ตัวกลมใช่ค่ะไม่ได้อ้วนแต่เรียกว่าตัวกลม
กินข้าวหรือยัง
เขาเรียกว่าตะมุตะมิ
จริงค่ะเพราะว่าแฟนชอบอ้วนๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะขอบคุณการติดตามนะคะเดี๋ยวเราย้ายไปช่องนู้นเนาะสวัสดีอุ้ย 3,000 4,000 เดี๋ยวเรารอก่อนนะเดี๋ยวเราไปช่องนู้น
สวยไหม
ป้าสวยไหม
สวยไหมตอบกันเลย
สวยไหม
สวยไหม
สวยค่ะบอกก่อน
ไม่ค่ะดิไม่เราจะไม่พาดพิงถึงคนที่ชื่อแยมในนี้นะคะ
สวยค่ะ
จำได้ไหมใครอ่ะ
นี่ใคร
เหทีอีผู้ชายอุ้มนี่เงียบจัง
ไม่คุยด้วยดิ
อันนี้ใคร
นะ
ดูสิ
นิ่งจังนะ
นี่ใคร
ลุงเรียกสิลุง ลุงเงี้ย
ป้าบเลยนะถ้าลุงอะ
ลุงจ๋าอย่างเงี้ย ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อะไร
อาจารย์เบียร์ใกล้ถึงแล้วค่ะจากในแมปก็ประมาณตอนนี้ก็น่าจะประมาณ18นาทีค่ะ ยังไม่ถึงเลยค่ะ
พี่ก๊อฟดิวกับเขาไว้ยังไงก็ไม่รู้มั่วไปหมด
จริงค่ะดิฉันส่ง location ให้ผิดค่ะพอดีฉันส่ง location ให้ไปดอนเมืองค่ะกำลังวนกลับมา <laughs> ดิฉันส่ง location ให้ไปดอนเมืองค่ะ
ใช่เพราะว่าต้องไปขึ้นเครื่องบินที่ดอนเมืองแล้วก็วกกลับมานี่ใหม่
ใช่ค่ะเท่านั้นขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะขอบคุณค่ะดิฉันมาไลฟ์เล่นๆสนุกๆค่ะ ขอบคุณพี่นานะนะคะ สบายดีค่ะป้าซื่น ขอบคุณครับมาบ่อยๆ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะขอบคุณครับป้าชื่นขอบคุณค่ะนี่เห็นไหมเรามีไฟส่วนตัวมันทำให้เราสวย วันนี้มาสีแดงแรงฤทธิ์เลยค่ะพิชิตแมลงสาบสีแดงตูดขาดแมลงสาบเข้าตูด
โอ้โหทำไมต้องพิชิตแมลงสาบล่ะ ไม่มีอะไรจะพิชิตกันแล้วเหรอ
<laughs> วันนี้มาในธีม วันนี้มาในธีมค่ะ
ทีมอะไรคะ
ธีมสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะพิชิตแมลงสาบค่ะแต่สีแดงตูดขาดแมลงสาบเข้าตูดค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวบิน
I love TikTok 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 นะคะ
ไม่ช่วยละค่ะ
<laughs> I love TikTok I love you
ไฟอันนี้ช่วยไหม
to you to to
ไฟอันนี้ช่วยไหม
ช่วยไฟไหนครับ ไม่ครับถ้าไม่
เห็นฉันสวยแล้วสิ
อาจารย์ถ้าไม่มีไฟมืดต้องมีไฟ
นะ ก็ดีแล้วที่มันสว่าง
อุ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้เน้นขายค่ะวันนี้เน้นพูดคุยค่ะการขายคือของแถมค่ะ โอ้ยดิฉันขายทุเรียนไม่เก่งหรอกค่ะแต่ดิฉันขายอย่างอื่นได้ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยว
แม่แดงสวัสดีจ้า
ไม่ใช่เนี่ย
ใช่ข่าวนี้เน้นสวย
ตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาแล้วก็เย็บให้มันอยู่ข้างหลัง
วันนี้เน้นสวยเพราะว่าต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะมาจากเมืองทิพย์ค่ะ อุ้ยแม่แดงขอบคุณค่ะแม่แดงขอบคุณค่ะข้างหลังควันอะไรฮะ
ไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่มีควันไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วค่ะ
หล่อนก็ไม่ตื่น ไม่มีควันค่ะมีแต่ไฟ
คนหล่อมายังค่ะยังอาบน้ำอยู่ ฮะมีโต๊ะจีนเลยเหรอวันนี้
ที่รถจีนเอาเก้าอี้มาไอ้นี่เขาเผื่อเขามากันเยอะให้เขานั่ง
100 กว่าคน
ฮะ
100 กว่าคน วันนี้มา100 กว่าคนค่ะทางอาจารย์เบียร์บอกอาจารย์เบียร์มาถึงตอน5:20ค่ะแต่ว่าถ้าเลยไปมากกว่านั้นก็คือจะไม่ต้อนรับแล้วค่ะก็คือจะจบล้างหน้าล้างตานอนแล้วนะคะ
จบ
5:21 นาทีก็คือพี่แพรรี่ล้างหน้าล้างตานอนค่ะ
ก็ควรเก็บบ้านหน่อยอะไรหน่อย สังคม เก็บบ้านให้ดีเก็บที่นอนแม่อะไรให้มันสะอาด
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจค่ะขอบคุณค่ะวันนี้สวยใช่แม่แดงวันนี้สวย วันนี้ขนาดแต่งไม่ค่อยแบบ ขนาดเขี่ยๆนะวันนี้ อ๋อไม่ค่ะมันเป็น เหมือนที่นี่อากาศมันเหมือนฝนมันกำลังจะตกอะค่ะมันก็เลยมีหมอกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นหมอกจาง
ฝนตกแล้วเนี่ย
มันเป็นหมอกจางๆและควันค่ะ
ฝนลง ฝนลงแล้ว
ช่องไหนคะช่องพี่แพรรี่ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้อาจารย์เบียร์มาที่บ้านนะคะ <laughs> ลูกนี้เป็นลูก unlimited ค่ะไม่ขายค่ะเขาบอกลูกนี้กี่โล
ไหน
เนี่ยลูกเนี้ย <laughs> ลูกนี้เป็นลูก unlimited ค่ะไม่ขายค่ะเป็น top secret ค่ะเป็นตัว secret ค่ะ
คนพูดก็ไม่ใช่จะสวยเนาะ
เออจริงค่ะไม่สวยค่ะ I love TikTok I love TikTok I love TikTok
คนพูดเกิดมาไม่น่าจะเคยรู้จักคำว่าสวย
อุ้ยตายแรงมากอุ้ยตายแรงมากคุณค่ะ ราคาเท่าไหร่ต้องถามน้องฟอร์ดนะคะเพราะนี้ที่ฉันไม่ทราบจริงๆค่ะว่าลูกนี้ราคาเท่าไหร่
เธอไปอยู่ไหน ทำไมถึง
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ได้มาค่ะพี่แพรรี่แจ้งไปแล้วนะคะว่าคนไม่สวยจะมาไม่ถึงที่นี่ค่ะ
อุ้ยสวยนะในกล้องสวยจัง
ดิฉันแจ้งไปต้นไลน์แล้วนะคะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่มาค่ะเพราะคนไม่สวยจะมาไม่ถึงที่นี่นะคะจะติดอยู่ที่มอเตอร์เวย์ค่ะ
ฝากกดติดตามช่องพี่ก๊อฟกันด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็เดี๋ยวเราย้ายไปที่ช่องพี่แพรรี่นะคะช่องใหม่นะคะ
กดติดตามช่องนี้ให้นางหน่อยช่องอนาถา
ว้าย แรงมาก
ช่องนี้มันเป็นช่อง
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
อนาถาช่องที่ไม่มีผู้มีคนติดตาม นะช่วยกดให้นางสักหน่อยกัน คนละ follower
เนี่ยค่ะ 3,000 กว่าคนกดติดตามก็ครบแล้วค่ะ
ก็ 3,000 คนแล้ว
กดติดตามก็ 3,000 คนที่ฉันก็ไลฟ์ขายของได้แล้วค่ะเดี๋ยวฉันจะไลฟ์ขายทุเรียนแข่งค่ะ
มั่นใจ
ก็ขายจากก็ดูจากของอาจารย์อะไรไปขายแล้วก็โอนเข้าบัญชีดิฉัน <laughs> เลิศปะฉันก็ไม่ต้องเหนื่อยเนาะ
แล้วฝนเราเจอตัวแล้ว
มีคนขายให้ไม่ต้องทำอะไรเงินเข้านอนสบาย
ดูพนักงานฉัน ดูพนักงานฉันด้วยหุ่นแต่ละคนหล่อนจะสู้ไหวไหม
<laughs> อุ้ยทุกคนมองดูสิทุกคนมองฉันเป็นตาเดียวกันอะมองเหมือนหิวข้าวอะ
มองแบบ
มองเหมือนหิวข้าวหิวน้ำอะ
มองแบบอาฆาต
มองเหมือนบอสไม่ให้กินข้าวกินน้ำเลยอะ
มองแบบอาฆาตเลยนะฝน
บอสหนูออกจะดูแลดีพวกหนูทำกับข้าวบอสยังมาแย่งกินเลย
เห็นปะล่ะ นะคะ ดิฉันไม่ต้องเหนื่อยค่ะดิฉันมีคนไลค์ให้เลยดิฉันก็นั่งรอเอาตังค์อย่างเดียวค่ะ เขาก็เหนื่อยไลค์ขายกันไปเถอะค่ะ
เราก็น่าสวยๆไป
อะไรนะ ไปเอาสี่วิกเนี่ยเดี๋ยวใส่แล้วก็ไปใส่มาการมาหาลุงสิลูก
เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร
มาแล้วมั้ง มาแล้วนางอะใช่ปะไม่ใช่
เออ
เขาน่าจะมารถตู้ไหม
คันนี้หรือเปล่า
ฝนตกไหมลูกข้างนอก
ไม่ใช่อันนั้นกระ บะใครอ่ะ ใช่ไหมหรือกระบะที่เขาขนของเมื่อกี้ ตื่นเต้นตื่นเต้นทำไมคะคุณ <laughs> ไม่ต้องตื่นเต้น ใช่ไหม
นี่ไง ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้
น่าจะเป็น แฟนคลับพี่แพรรี่ใช่ไหม
อะไรคะสวัสดีค่ะ
แฟนคลับพี่แพรรี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกอย่างโอเค
เชิญเชิญค่ะถ้าไม่สวยห้ามเข้านะคะ
เข้าได้ค่ะเรียนเชิญ
แม่เล็กบอกอยากกินทุเรียนรับทราบแล้วค่ะแม่เล็กนมโต
เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟเอาไปฝากเลยค่ะแม่เล็กเดี๋ยวส่งให้เอาที่อยู่มาดีกว่าเดี๋ยวส่งไปถึงบ้านเลย
แม่เล็กเอาที่อยู่ไหนนะ
สำหรับแม่เล็กฟรีเสมอ
สำหรับแม่เล็กจะได้นี่ค่ะ ที่เห็นเนี่ยไม่ได้ได้นะคะได้ลูก <laughs> ดีแค่ให้ดูค่ะ
อ้าวเหรอ
ได้เดี๋ยวที่อยู่แม่เล็กส่งที่อยู่ให้หนูหน่อยค่ะเดี๋ยว
อยู่ที่ไหนกันคะสองคนสองสาว
แม่เล็กส่งที่อยู่มาให้หนูหน่อยที่อยู่อ่ะ
อ้าวเหรอมารออาจารย์เบียร์ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวรอก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ
นั่งก่อนเอาเก้าอี้ให้เขานั่งไป
นั่งรอก่อนนะคะเดี๋ยวเอาที่อยู่ให้นะคะแป๊บนึง
เอาที่อยู่นี่คืออะไร
เอาที่อยู่ให้ค่ะ ส่งให้คุณแม่
ได้นะคะได้
รอก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะทุกคนโอ้ยสวัสดี 3,800 ค่ะ มาดูทุเรียนหมอนนี้ค่ะ
ตอนนี้คืออะไร
<laughs> ทุเรียนหมอนนี้ แดงแรงฤทธิ์
ชุดไม่แดงไม่มีแรงเดิน
แต่ถ้ามีไฟก็จะสวยขึ้น
แต่ว่าข้างหลังอะหนูปิดข้างหลังสองอัน
แต่ ขาตั้งไม่มี <laughs> ขาตั้งปะ ไม่ได้เอามาใช่แต่ว่าเหมือนเคยเห็นไหม
ข้างหลังมันสะท้อนแสงข้างหลังมันสะท้อนแสงมากไป แล้วก็เดี๋ยวเก้าอี้วางตรงนี้สองตัวคู่กันเนี่ยบอกให้
ฮะ ใช่ไม่อันนี้อันใหม่แล้วเพราะว่ามีอันนี้ไงนี่ไงลองเนี่ย
ไปไหนแล้ว
ไม่ร้อน
พี่เก่งไปไหนอะ
อุ่นๆอุ่นๆมันมีหนังยาง สวัสดีค่ะ 3,600สะพายบุรีรัมย์สวยมากอุ้ยอย่าไปหาชมค่ะ
อะไรนะ
ข้างหลังไหนอ่ะ
ข้างหลังพี่อะ
ไหนอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรออ๋อเขามาหาจานเบียร์ไม่ได้มาหาจานฟอร์ดไปอาบน้ำใช่ค่ะ ระวังหนามทุเรียนเกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะคุณพี่ค่ะ วันนี้สวยสวยทุกวันแหละค่ะ ช่องพี่แพรรี่ไปไหนคะปิวค่ะ <laughs> ชุดสวยขอบคุณค่ะเหมือนนางพญา สวัสดีค่ะ 3,700 สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีกดการติดตามใหม่นะคะขอบพระคุณขอบพระคุณค่ะ
วันนี้หน้าฉ่ำมาก แต่งหน้าเบาๆค่ะลุกอยู่บ้าน
วันนี้เบาวันนี้เป็นลูกขายทุเรียนค่ะคุณขาหนามที่คมแล้ว อะไรดีวะคิดไม่ออก <laughs> ขอบคุณค่ะ TikTok ปิวใช่ค่ะมาใหม่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรออาจารย์เบียร์สักครู่นะคะอีก10 นาทีค่ะอาจารย์เบียร์จะมาแล้วค่ะอย่างที่บอกนะคะถ้าว่าถ้าอีก11ถ้าอาจารย์ดิมมาถึงเลย1 นาทีก็คือล้างหน้าล้างตานอนเลยนะคะ ขอบคุณพี่อัญญาค่ะ สวยวันนี้สวยจริงคุณ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะน้องฟอร์ดไลฟ์ขายของก็เลยปิวค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก๊อฟก็ลงแล้วค่ะเดี๋ยวรออาจารย์เบียร์มาแล้วเดี๋ยวพี่แพรรี่ขึ้นไลฟ์ก็ลงแล้วค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช่ทุเรียนหมอนทองนี้หมอนแดงค่ะ
เรียนหมอนแดงเหรอ
แม่เล็กจะรับลูกนี้ไหมล่ะคะแพงหน่อยนะ
แม่เล็กเลิศแม่เล็กขาเป็นไงบ้างคะ
ไม่ร้องไห้ลูกอย่าตกใจพี่แพรรี่ ขายดีจนช่องปิว
ต้องระวังไม่ได้เลยมันจับ
มันไม่ได้เลยคุณพอคนดูเยอะๆพูดอะไรนี้อะไรหน่อยมันก็ I love TikTok I love TikTok I love TikTok มันต้องพูดแบบนี้
เท่านั้น
I love TikTok
อย่าว่าแต่คนอื่นหล่อนนะทำช่องฉันปิวไป3 รอบก็เพราะหล่อนทั้งนั้นเลย หล่อนไม่ตื่นนะ
I'm sorry okay you know
เพราะฝนลง
ยังค่ะยังไม่ลงค่ะเดี๋ยวรอพี่แพรรี่ขึ้นไลน์แล้วก็ลงค่ะเดี๋ยวรออาจารย์เบียร์มาก่อนเนาะแป๊บนึงเขาบอกว่าเมืองจันทร์ที่ทางมาฝนตกหนักมาก
เหรอ อ๋อตกในเมืองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ฝนตกหนักมาก ยังค่ะคุณพี่ค่ะอย่าเพิ่งบินค่ะ อ๋อใช่ค่ะลูกนี้เก็บไว้ให้ฟอร์ดกินค่ะ ปกติ อาจารย์เบียร์ไม่มาพี่แพรรี่ก็สวยทุกวันค่ะ
อืม
เขาบอกอาจารย์เบียร์มาพี่แพรรี่เลยสวย
ใช่ก็จะสวยทำไมอะสวยไม่ได้เงินได้ทอง
ไว้ตายแล้วถ้าใหม่
พวกหล่อนเนี่ยหมดเงินหมดทองกับความสวยที่มันไม่มีราคาหมดทำไม
<laughs> แรงมาก
สวยเปื่อยสวยมีแต่เสียเงิน แต่งสวยไปช้อปปิ้งแต่งสวยไปหาผู้ชายแต่งสวยไปออกสังคมมีแต่หมดตังค์ฉันแต่งสวยวันไหนฉันต้องได้เงินเท่านั้นฉันถึงจะแต่ง
อำเภอ นั่น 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 นั่น
ปรัชญามันคนละอย่างกันค่ะ
สาธุค่ะ
ของพวกหล่อนเนี่ยมันแต่งสวยแบบฟุ่มเฟือย
ว้าย
แต่งสวยไปเสียเงิน ฉันแต่งสวยฉันต้องได้เงินเท่านั้นปรัชญา
วันนี้ดิฉันทาปากแดงค่ะปากก็เลยแรงไปนิดนึงดิฉันขอโทษด้วยนะคะ
ฉันปากฉันอย่างนี้ ฉันพูดมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
<laughs> วันนี้ดิฉันทาปากสีแดงค่ะในคอนเซปต์สีแดงแรงฤทธิ์พิชิตแมลงสาบค่ะ นะคะมันก็เลยต้องแรงตามชุด
พวกหล่อนมันไม่
และตามปากที่แทงที่แรงนะคะ
พวกหล่อนมันไม่เลิศ
ชุดแดงใช่ค่ะ
เปิดไฟสิตาเนี่ยเปิดไฟข้างบ้านเปิดไฟหน้าบ้านไว้ไปให้มัน
อยู่อำเภอท่าใหม่ค่ะ
เปิดไฟไปเลยให้มันดูแบบ
ตะกัดเงา
มีอะไร
ทำไมคะยอมเนาะยอม
อะไร
ปากแซบตามสีปากถูกต้องค่ะ
ฉันมีมีมทุกวันฉันขายทุเรียนยังมีคนตัดไปทุกวัน
เห็นปะล่ะ
มันเป็นมีมค่ะ
ช่องไหนคะที่จะไลฟ์ ช่องแพรรี่ภาษาอังกฤษค่ะ
แพรรี่มาร์เก็ตค่ะชื่อช่องแพรรี่มาร์เก็ต
แพรรี่มาร์เก็ตนะคะเตรียมตัวเลยนะคะ
แพรรี่มาร์เก็ตนะคะชุดเหลืองค่ะ
<laughs> ใช่ต้องมีหลายชุด
มีหลายชุด
ถ้าชุดเหลืองแล้วออกเป็นสีเหลืองแบบเหลืองไข่ไก่นั่นคือของปลอมนะคะแต่นี้ต้องเป็นเหลืองมะนาวเท่านั้นค่ะของจริงนะคะ
เหลืองดาวเรืองค่ะ
ใช่ค่ะต้องเป็นเหลืองดาวเรืองเหลืองดอกคูณค่ะแต่ถ้าเป็นเหลืองมีแบบเหลืองออกแบบว่าไข่แบบเหลืองไข่ไก่เข้ามาแซมคือของปลอมนะคะ
เปิดไปเลยเนี่ยข้างบ้านตรงนี้กับหน้าบ้านเนี่ยเปิดไว้ให้มัน
สวยรออาจารย์ใช่ค่ะ
สว่างสวย ไหนอะใครจะมาเทียบทุเรียนให้อะ โอเค ก็เดี๋ยวตรงนี้จะนั่งกับอาจารย์สองคน
อ๋ออาจารย์นั่งตรงนี้เลยเหรอ
ได้แล้วก็
ไม่นั่งตรงนู้นเหรอ
ปีนมาเก็บตรงนี้เนี่ยของแม่เธอเนี่ยเก็บไปหมดตรงเนี้ย
แล้วไหนโต๊ะอาจารย์ล่ะ
เก็บไป
พี่กอบค้างมาใช่ค่ะค้างอุ้ยไม่นอนหรอกค่ะที่นี่เขาไม่มีที่ฉันนอนค่ะถ้าฉันนอนที่นี่ฉันก็ได้นอนนอกบ้านค่ะฉันนอนรีสอร์ทค่ะ
ลงรถค่ะลงรถ ใครจะมาจอง
<laughs> เขาไม่เคยมีที่หลับที่นอนให้ฉันหรอกค่ะดิฉันมาดิฉันก็ได้นอนกับไอ้ปุ้ยค่ะนอนกับไอ้ทองนอนกับไอ้ของขวัญค่ะ ใช่ค่ะชุดเขียวไรไม่ได้ค่ะ
สู่ขิดไปแล้วสู่ขิดในวันที่ดี
<laughs> ไปแล้วค่ะไปกับผู้ชายสุดหล่อค่ะ
หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ไปช้ำๆ
ยังไลฟ์ขายค่ะไลฟ์ขายช่องแพรรี่มาร์เก็ตค่ะคุณพี่
เริ่มมีถ้ามีก็เตรียมไว้นะเดี๋ยวพาอาจารย์เดินไป
ยังไม่เกินค่ะอาจารย์บอกว่าจะถึงที่นี่ตอน 17:20 น.ค่ะจากแมปนะคะ แต่ถ้า 17:21 น.เมื่อไหร่เราปิดไลฟ์แล้วก็ล้างหน้าล้างตานอนเลยค่ะ วันนี้แม่ค้าสวยใช่ค่ะแม่ค้าเขาสวยทุกวันค่ะ ปกติเขาหล่อใช่ค่ะ ไม่มาค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาไม่ได้ฉันบอกไปต้นไลฟ์แล้วนะคะว่าคนไม่สวยจะมาเยือนที่นี่ไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นจะมาสวยเหมือนกันไม่ได้นะคะฝากบอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วย
ต้องรีวิวเค้กอันนี้ให้อาจารย์ด้วยวันนี้
<laughs> เราส่งมาเป็นชาติแล้วมั้ง
ใช่ เค้กทุเรียนเค้กทุเรียน เอาทุเรียนเราไปทำเค้ก
ไม่ได้ไลฟ์ช่องนี้ค่ะไม่ได้ไลฟ์ช่องนี้ช่องนี้ไลฟ์พูดคุยสนุกสนานก่อนอาจารย์มานะคะ
ใช่สองอันนี้แล้วก็เทปข้างหลังให้มันสูง
แพรรี่มาร์เก็ตค่ะ ว้าว 4,000 แล้วขอบคุณค่ะ
อย่าลืมติดตามช่องให้พี่ก๊อฟกันด้วยนะคะฝากนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวรอก่อนค่ะทานน้ำทานท่าก็ก่อนนะคะรอแป๊บนึงค่ะ
ไอ้ตรงนั้นด้วยคุมไอ้นั่นดีๆตา ไอ้เครื่องไอ้นั่นน่ะ ทำดีๆ
แป๊บนึงนะคะตอนนี้กำลัง <laughs> บอกได้ค่ะมีงบเท่าไหร่ก็ในไลฟ์สดก็บอกได้ค่ะ
ได้เลยลูกเล็กๆอะไรอย่างนี้ได้
ใช่บอกได้เลยอยากได้ลูกใหญ่ลูกเล็กคุณขา เราสามารถ หาให้ได้ค่ะเห็นกิโลนึกว่า <laughs> ใช่ยังไม่ขายค่ะนึกว่าเห็นกิโลนึกว่าขายช่องปกติค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอา
ไม่ต้องร้องไห้หรอกเอาใหญ่แล้วนู่น ฝนอ่อยค่ะวันนี้แต่ในเมืองฝนตกค่ะ เหมือนชมพู่อารยาเหรอคะ มาแล้วค่ะ
ใช่เหรอแล้วอาจารย์ป่ะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์เข้ามานี่ก่อน
มาแล้วค่ะ
ใช่ไหม
มาแล้วค่ะเสด็จมาแล้วค่ะ
เป็นรถอาจารย์เหรออันนี้รถตู้อาจารย์เหรอใช่ป่ะ
ใช่รถตู้อาจารย์ค่ะใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้มากี่คันกัน
ผมแดงล่ะ ผมแดงล่ะ
ต้องเขาแบบธรรมชาติธรรมดา
ดอกไม้ล่ะ
ต้องมาดอกไม้ดอกโจร
ดอกไม้พรพุ่มล่ะ
ดอกไม้ดอกใจครับ
มาค่ะ มาแล้วค่ะพระเอกมาแล้ว
อ๋อมาสองคันเหรอ
ใช่ค่ะมา20 คัน
ฮะ
อันนี้เป็นแค่ขบวน
ทำไมไม่ให้เขามากันเยอะๆล่ะ
อันนี้เป็นแค่นำขบวนมาเฉยๆขบวนจริงอาจารย์นั่งปิกอัพมา
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้
อันนี้รถลูกศิษย์
เป็นรถลูกศิษย์ค่ะเป็นรถลูกศิษย์รถเนี่ยเป็นรถลูกศิษย์แต่ว่าอาจารย์มารถปิกอัพ
เหรอ
ใช่ค่ะมารถปิกอัพ
สองอย่างนะ
ปองลูกเดี๋ยวได้ไปอยู่วัดนะคะพรุ่งนี้ เขาจะไปทำบุญที่วัดอยู่เดี๋ยวได้ไปอยู่วัดเด้อ ไม่ใช่ค่ะยังไม่มาค่ะอันนี้เป็นรถของลูกศิษย์ค่ะอาจารย์มารถปิกอัพค่ะ
ฝนตกไหมอ่ะ จะเชิญอาจารย์ไปเดิน
อ่อยอ่อยไหมไม่อ่อยไหมหรือยังไง
อ่อยๆไหม ฝนตก ไอ้แม็กเอาเก้าอี้เอากระดาษนั้นออกเอาเก้าอี้กันมาวางเทียบกันตรงนี้
อ๋อไม่มีค่ะทีนี้ไม่มีอย่างนั้นนะคะ
ได้
ได้เลยค่ะ
ตรงนี้ เท่ๆตรงนี้แหละ สวัสดีค่ะพี่หมีสวัสดีค่ะ
พี่หมีสวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่หมีค่ะ
ได้ครับ คับแคบนิดนึงนะคะ อาจจะมีความคับแคบคับอะไรไปนิดนึง
จริงค่ะ อาจจะไม่พอนะคะเพราะปกติพี่แพรรี่ก็ขับมอไซค์ค่ะ
โอ้ฝนตก
ฝนอ่อยใช่อาจารย์ฝนอ่อย
ต้องมีร่ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สีแดงๆมันจะได้แบบ เพราะว่าอาจารย์เขาชอบใส่สี อาจารย์สีขาวจำได้ก็เป็นแฟนพี่หมีไงใช่ไหม จำได้เลยจะจำไม่ได้สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ Welcome to ค่ะ
เอาร่มตาร่มมาหน่อย
Welcome to ตะกัดเงา ตะพี่ตาคาล่มค่ะ มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เชิญครับอาจารย์เชิญค่ะอาจจะ
ครับสวัสดีค่ะ
แต่งตัวรอเลยใช่ไหมเนี่ย
คับแคบ คับแคบสักนิดนึงนะคะอาจารย์
<laughs>
เชิญ
สวัสดีนะคะ
มาพร้อมกับฝนเลยเนี่ย
เข้าห้องน้ำก่อนไหมคะ นะ
วันนี้เอาช่องคุณแพรรี่เป็นหลักเลย
อาจารย์ของอาจารย์ได้นะ ให้ FC อาจารย์แบบ
อยากให้มันให้ทุกคนมารวมในช่องนี้
อ้าวเหรอคะ
ได้
มาค่ะ
อยากให้มารวมกัน
เดี๋ยวให้
สวัสดีทุกคนค่ะขอดอกไม้ขอดอกใจด้วยค่ะ
ตาไลท์โอเค เอาโทรศัพท์เครื่องนึงมา
เดี๋ยวส่งในนี่ผมหน่อย ส่ง ช่องเพราะว่า
ช่อง แพรรี่มาร์เก็ตครับ
แพรรี่มาร์เก็ตใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่ใช่ครับเดี๋ยวต้องถามพี่ตาเรื่องช่องต้องถามพี่ตาครับพี่หมีพี่ตานี่พี่ตาเดี๋ยวพี่ตาเอาช่องให้พี่หมีหน่อย
เพราะว่าผมจะ ช่องอะไรนะครับ
แพรรี่มาร์เก็ตเสื้อเหลือง เพราะเสื้อแดงนั่งอยู่นี่แหละค่ะ
ตกมากไหมหนูว่าจะพาอาจารย์ไปเดิน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่
นี่ตรงนี้เดินไป
ไปค่ะ
อ๋อ
อาจารย์อยากเดินไหม
ได้
หรืออาจารย์จะนั่งรถไป
มันไกลไหมล่ะ
ก็ประมาณ500 เมตรอยู่
เดินได้ไหมล่ะ
เดินได้ค่ะปกติหนู